6 ชีวิตหรูหราที่ทุกคนต้องมีนะคะ ข้อที่ 1 เวลา มีเวลาที่จะทำอะไรที่เราชอบ มีเวลาที่เราจะพาครอบครัวเราไปไหนก็ได้ มีเวลาที่เราจะได้มีความสุขในสิ่งที่เราอยากจะทำจริง ๆ ข้อที่ 2 ความสงบใจ มีความสงบใจ มี a peace of mind มีทำให้เรารู้สึกวางใจ ปลอดภัย รู้สึกดีกับใจของเราเองด้วยตัวเราเอง ข้อที่ 3 ทำอะไรแบบไม่ต้องรีบในตอนเช้า ทำอะไรที่เราอยากจะทำ ทำอะไรที่เรารู้สึกว่าเราค่อยๆทำไม่ต้องรีบเร่ง ไม่ต้องโลภในตอนเช้า ข้อที่ 4 มีสุขภาพที่ดี นี่คือความหรูหราที่เนยบอกเลยนี่โคตรจะหรูหราที่สุดในชีวิตแล้วคือการที่คุณมีสุขภาพที่ดี ข้อที่ 5 อยากจะไปไหนก็ได้ไป อันเนี้ยคือสุดยอดของความหรูหราและอยากจะไปไหน อยากจะทำอะไร อยากจะเติมเต็มอะไรให้ตัวเอง เที่ยวทุกที่ที่คุณอยากจะไป เที่ยวรอบโลกหรืออะไรก็แล้ว แต่หรือจริงๆไม่ต้องเที่ยวรอบโลกก็ได้ แค่ได้ไปในที่ที่คุณอยากจะไปแค่นั้นพอ และข้อสุดท้ายนะคะ อยู่กับผู้คนที่เต็มไปด้วยความรัก ไม่ว่าจะครอบครัวของคุณ เพื่อนฝูงของคุณหรือใครก็แล้วแต่ เพราะบางคนนะถ้าหน่อยพูดเรื่องครอบครัวหลายคนอาจจะบอกว่าไม่ได้อยู่กับครอบครัวใครก็ได้ที่คุณรู้สึกรัก ได้อยู่ใน moment แห่งความรัก สิ่งนั้นคือความรวยและความหรูหราที่แท้จริง ถ้าบางคนบอกครูแล้วถ้าอยู่กับคน toxic ถอยออกมาก่อน เขาแค่ยังไม่พร้อมที่จะรับความรักที่คุณให้ในเวลานี้แค่ถอยออกมาก่อน แล้วอยู่กับคนที่คุณรู้สึกสบายใจ รู้สึกรัก รู้สึกปลอดภัย แล้วนี่คือความหรูหรา6อย่างที่หน่อยอยากให้คุณเริ่มหามันตั้งแต่ตอนนี้